คลิปสักรอบดิ ไปเลย อย่างแรกต้องเอา ยู เอส บี หุ่นออกมาก่อนนะทุกคน ยู เอส บี หุ่นมันจะอยู่ตรงด้านในสามมุม แล้วก็เดี๋ยวมุมล่าง ล่างของวงในอีกอันหนึ่ง โอเค ยู เอส บี หุ่นโผล่ขึ้นมาแล้ว สามอันครบ เดี๋ยวนะ โอ้ย เพื่อนมันเปิด YouTube โอเค มาละ ต่อ คราวนี้ก็ต้องเอา ยู เอส บี ออกมานะทุกคน ยู เอส บี มันจะมีอยู่ตรงนี่ ตรงแถวๆลูกมะพร้าวกับถังเขียวอันหนึ่งในวงในนะ แล้วก็แว่น แว่นตากับแก้ว แล้วก็ลูกบอลกับถังเขียว แล้วก็เป็ดกับลูกบอล แล้วก็มีที่มะพร้าวขวาบนอีกอันหนึ่ง นั่นคือทั้งหมด เราต้องแกะมันออกมาให้ได้ก่อน ทำไมรู้สึกกระตุกกระตุก ไอ้กระตุกนี่แหละจะทำให้กูกดพลาด โอเค ถังเขียว ลูกบอลแผ่นโอเค ออกมาแล้วหนึ่งอันนะทุกคน ต้องพยายามเปิดไอ้เป็ด ไอ้เป็ดกับไอติมนี้ออกมาก่อนนะ อันที่สองออกมาแล้ว นี่ไง ขุดจนเห็นจนได้ ลุย โอเค คราวนี้ก็เหลือด้านบน เหลือเหลือขวาบนกับซ้าย ขวาบนกับซ้าย จะเปิดมันออกมายังไง โอเคลุยเข้ามาในห้องแล้วจะได้ไม่มีเสียงรบกวน เพื่อนดูการ์ตูน โอเค เสร็จปุ๊บ เอา ยู เอส บี หุ่นออกก่อนดีกว่าไหมเนี่ย แถวนี้ออกไปก่อนนะ แก้วดอกไม้หมวก น่าจะเปิดแถวนี้แล้วกัน เป็ดจัดไปเป็ดจัดไป ปึ๊บปึ๊บ แก้วเหลืองแก้วเหลืองต้องใช้นี่ล็อกสองอันไม่พอ เอาใบไม้ออกก่อน แล้วก็มาเอาห่วงยางออก โอเคแล้วก็มาแก้วเหลือง แล้วก็หมวก แว่นแว่นค่อยก่อนแตงโมก่อน โอเคแก้วฟ้า ก็ ยู เอส บี ยู เอส บี เสร็จ ลูกบอลลูกบอลเสร็จแก้วนี่โอเคไม้ขึ้นมาแล้ว โอเคไปเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็ต้องเปิดเอากล่องเขียวออกมานะครับผม กล่องเขียวก็อยู่เรียงนี่เลยเนี่ยอันนี้คือกล่องแรกที่เห็นใช่ไหมมันจะเรียงขึ้นไปสองกล่องเลย ตามแนวเลยนะ ปึ้งปึ้ง จัดไปตึงๆ ฮึบฮึบ โอเค ใบไม้ แว่น โอเคออกมาหนึ่งอันแล้ว โอเคหมวกเหรอ ไม่อยากเก็บไว้เลย อ่ะต้องเก็บ ไอติม โอเคมะพร้าว มะขาม โอเค แตงโม ลูกบอลถัง ถังไม่โผล่เลยเว้ย แว่นก่อน ปึ๊บ เสร็จ เอาหมวก โอเค ถังมา โอเค อู้ ยากละ คราวนี้ต้อง ลองใช้เซนส์ในการเดา โอเค อันนี้ยังได้อยู่ โอเค เสร็จมา โอเค นี่ไง มาละ หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค ทัน โอเค จัดไป แตงโม ปึ๊บ เสร็จ ใบไม้ แตงโม หมวก ลูกบอล ใบไม้ อืม ถัง เป็ด มะพร้าว โอเค แก้ว ปึ๊บ แว่น โอเค ไอติม ลูกบอล แตงโม เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน เย่